ใครมันเอาขี้ป้ายกำแพงไว้ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
อู้สวยจัง
เฮ้ย เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
เอเลน
เค เอฟซีโอ้
ต้องการอะไร
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ขอร้องละขอร้องละ
ดี
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
<laughs> ขอ เค เอฟ ซี หน่อย
ไปไป
อุ้ย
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 เอาแล้ว
เอ็นมีฟัน
ไฟบ๊อบอพาร์ตเมนต์
หาอพาร์ตเมนต์ของบ๊อบอุ้ยสวัสดีป้า
ซาต้า
ป้าซัม
อ๋อ
ทำไมมันเน่าอย่างงี้วะไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอาเหี้ย <laughs> กดมาถูกอันด้วย
ไปเฮียไม่ต้องคุยกับอีแก่หรอกไปเลย
I can hear baby crying here
ขึ้นรถ
ขึ้นรถของคุณและขับไป
ไอ้ตูดกูไอ้เฮียกูโผล่มาจะตูดไอ้เต้นเลยเฮียกูฝึกกดนั่ง
เออสวัสดีครับผมอ๋อหมายเป็น <laughs> มีใครอยู่ไหมครับผมมีใครอยู่ไหมอุ้ยอุ้ย
โอ้ยกระป๋องหมา
อุ้ยกระป๋องมาให้หมาแดกกันดิไปน่ารักจัง
ชุบที่ฟอร์ด็อกฟูด
เติ้ลมึงแยกเติ้ลมึงแยกมันกินทำไม <laughs> มึงแยกมันกินเหรอไอ้เหี้ยมึงแยกกินเลย
เฮ้ยกินด้วยกินด้วย
เออเออ
โว้
โอ้มา
my god
นี่แหละคือท่าที่กูใช้กับไอ้เต้น
ไอ้ ไหม
What the fuck
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
กูตกใจมึงไอ้สัตว์
<laughs>
ว้าย
เติ้ล
ตกใจเลย
ไอ้เหี้ยเติ้ลกูอยู่ห้องเมื่อกี้เติ้ลเติ้ล
สกายสวัสดี
เกิดอะไรขึ้นจอขาวโดนแฟด
เตจัดอิน
กูไม่เห็นอะไรเลยกูจอขาว
ไอ้เติ้ลระวังไอ้เติ้ลไอ้เหี้ย
มึงคิดว่ากูกับมันใครชนะ
เรื่องหออ้วนมึง
เออเสือช่วยกูด้วยเสือช่วยพวกกูหน่อยไอ้สกายมาดูในถังนี้มึงเห็นยังดูเร็วเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
คานคานคานมันไม่เห็นคานคานคาน
เฮ้ยอ่ะ
เออ
เอา
เอ้าเอ้า
เอา
อ้าว
เอ้าคาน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 
เฮ้ย
ไม่เห็นช่วยเลย
ไอ้เติ้ลมึงลงชั้นใต้ดิเอ้ย
เฮียกูติดกลับมาติดรอบนึง
เติ้ลมันโอ้มัน ด้านหลังด้านหลังเฮียล็อกทางไหนวะทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะ
มันไม่น่าให้ไปฉอหัวไอ้เหี้ยอ้วนนะ
อู้
เราเราแบบไปชั้นบนแล้วก็ทีนี้เราก็วิ่งไปเลยอะไปทีเดียวเราวิ่งไปเลยนะสุดท้ายแม่งกูตายคนแรกเลย
<laughs>
ว้า
กระโดดตายเลย
เอ้ย
เอา
เอาแล้ววะ
ได้ไปสักทีวะ
โอ้ย
เหม็นจังโคตรเหม็นเลย
ดูดิ
เออ
ถึงเวลาแล้ว
มึงดูปืนกูดิ
<laughs> เดี๋ยวมึงก็ตายเสือเสือ
มึงตายเถอะ
เออ โดนกูเยอะ
แค่นทำไมวะมึงอยากโดนเย็ดเลย
มีอุ้ย
โอ้
โอ้ยใหญ่จังเลยไอเสือมึงใหญ่จัง
ทำไมบ้านมันรวยจังวะ
ไอ้หมายถึงห้องใหญ่เออบ้านมันโคตรรวยเลยอะ
คิดมึงดูบนหัวดิ
เหี้ย โย่ yes
โอ้
อ่ะ
เอ่อ ว้า
ชิบหายละ
โอ้
อุ้ย
คือใครอะ
เราเหรอ